จะ สวนคืนเลยหรือเปล่าโอ้โห ติดเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับใบนี้ครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับ อาร์ตพิจิตรครับสถานการณ์ครับไม่ค่อยดีสู้ดีสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ โดนนำไป 5-0 แล้วครับ เอาครับชื่อสงวนได้แต้มครับตอนนี้สกอร์เล่นเป็น 5-0 ครับนาดิลกจะเป็นฝ่ายโยนเป้าเลือกระยะเล่นก่อนและจะขึ้นมาคุมโซนก่อนใบแรกครับ ใบนี้นาดิลก ยกขึ้นมา ใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยครับแล้วโอ้โหมันไหลตกน้ำทุกคน วิ่งออกข้างสนามไปครับ เอาครับแจ็คเชียงรายยกขึ้นมาครับใบนี้โอ้โหแล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มไปได้ครับ แจ็คดอสันครับ โอ้โหเสียแจ็คเชียงรายครับ
ทำไมแอร์ไม่เย็นอ่ะ
ไอหลังสิบยกขึ้นมาโอ้โหดูแบ็คลูกนี้ออกตามพี่ดิโลกไป1ใบโอ้โห ดูทุกคน ยกขึ้นมามันเหมือนจะคาแต่มันแบ็คไกลไปหน่อยครับ ออกไปเลยครับใบนี้ครับ จะต้องส่งทางด้านของ นาดิลกครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับตอนนี้ ลูกนี้ ยก ขึ้นมาใบนี้ครับขึ้นมาตรงกลางดีกว่าครับเปลี่ยนไว้ในสนามพอครับ อาร์ตพิจิตรครับส่งทางด้านของแจ็คเชียงรายครับจะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับยกขึ้นมา ใบนี้แล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ แจ็คดอสันครับ และลูกนี้ครับทางด้านของ ไอหลังสิทธิ์ ยกขึ้นมาใบนี้ครับตีโดนครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ แจ็คเชียงรายลูกนี้ ขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกและลูกนี้เปลี่ยนไปอีกหนึ่งใบครับ เอาครับ ทางด้านของชื่อสงวนครับตีรับ2ติดรับ3ครับ ไอหลังสิทธิ์ครับจะเข้าวงไปใบนี้ครับ ตีรับ2ติดรับ3ไอหลังสิทธิ์ยกขึ้นมาแล้วตีติดอีกแล้วครับเก็บ3แต้มในสนามไปได้ครับโอ้ใบนี้ครับ ดูครับลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วใส่ขาเก็บ3แต้มครับ ตัดมาครับเอสเพชรบุรีครับ จะ สวนคืนเลยหรือเปล่าโอ้โห ติดเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับใบนี้ครับ ดูครับ เอสเพชรบุรีครับใบนี้โอ้โหติดแบ็คเลยครับ ทางด้านของชื่อสงวนครับส่งนาดีหลกชื่อสงวนครับ จะ ขึ้นคุมโซนตรงไหนครับใบนี้ ยกขึ้นมา ใบนี้แล้วขึ้นมายังเปลี่ยนหรือเปล่ายังไม่เปลี่ยนหรือเปล่าทุกคนมองจากมุมนี้ครับ เอาครับเปลี่ยนไปครับ เอสเพชรบุรีครับตีโดนรับ1ติดรับ2ครับ
ไฟไม่พอ
เอสเพชรบุรีใบนี้ ยกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบอีกหนึ่งลูกครับเก็บ1แต้มในสนามไปแล้วครับจะขึ้นมาเก็บแต้มที่2ครับใบนี้โอ้โหได้แค่1แต้มเท่านั้นไม้นี้ครับ สกอร์เลื่อนเป็น1-5ครับ